วันนี้นะคะเราอยู่ร้านเด็ดเมืองนนท์ค่ะ แต่เราไม่ได้หนีผู้จัดการมาวันนี้เราหลอกพาผู้จัดการมาเลี้ยง ไม่ได้เราเลี้ยงเขานะคะ เขาเลี้ยงเรา โอเค ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านลับเมืองนนท์ค่ะ ต้องบอกว่าถ้ามาวันธรรมดานะคะ คนจะแบบชิวๆต้องหลังบ่ายนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะ อย่าไปวีนใส่เจ้าของร้านนะคะ คนเยอะมาก ลับมากๆ บรรยากาศดีมากๆ เปิดมานานแล้วนะคะ บรรยากาศค่ะ
ชื่อเขา
ของขึ้นชื่อของเขานะคะ ต้องบอกว่าร้านเนี้ยที่เราแบบว่ามากินนะคะ ก็คือเป็นร้านเก่าแก่แล้วก็ขึ้นชื่อที่สุด ต้มกะทิปลาสลิดทุกคน อร่อยมาก ไม่เชื่อต้องมาลองค่ะ confirm ด้วยอีซูซุเมืองนนท์ค่ะ ว้าว
เธอบ่ายสองยัง
กะทิปลาสลิด
มีกระเด้งคืออะไรวะ กระเด้ง ร้อนหน่อยเที่ย เธอนี่ตักดีกว่า เห็น
หมูกระแดะค่ะ
ไม่ใช่กระเด้งผิดคิว
ไม่ใช่กระเด้งนะคะผู้จัดการอ่านผิด
เมื่อกี้เล่นผิด เอายำออก
หมึกผัดไข่เค็ม